สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วนะจ้ากับช่องอุทัย พรมแสนปังจ้า มื้อนี้สิมาอัปเดตสวนหอมบั่วเลยของเฮาเนาะจ้าเนาะ จ้า สวนหอมบั่วเลยของเฮาแปลงนี้ก็ได้เดือนกว่าๆแล้วจ้า แต่เขาก็บ่ได้แตกกอดีเต็มที่เนาะจ้า จ้า มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งว่าพ่อบ้านเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดแด่ หอมของเฮาค่อยสิแตกกอดี แล้วก็งามจ้า พร้อมที่สิส่งให้ลูกค้า แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งสูตรว่าพ่อบ้านเพิ่นสิใส่หยังแด่เนาะจ้าเนาะ จ้า ไปชมกันเลยจ้า จ้า นี่แหละจ้า หอมแปลงนี้ของเฮาก็ได้เดือนกว่าๆแล้วจ้า อันพ่อบ้านมื้อนี้สิใส่อีหยังแด่ สิเฮ็ดแบบใดแด่ เอาบอกเอฟซีแหน่เด้อจ้า ว่าเฮาสิต้องเฮ็ดจั่งใดแด่ เพื่อที่สิให้หอมของเฮาแตกกอดี
คือหอมเนาะ หอมแปลงนี่มันก็ปลูกมาแต่ช่วงก่อนเกี่ยวข้าว มันตอนนั้นมันก็ถือว่าฤดูเขาบ่ได้ถึงยามปลูกเต็มที่ เพราะมันบ่ได้ฮอดฤดูหนาวเนาะ ยังติดฝนแหน่อยู่ ฝนปีนี้มันก็หลากหลาย ก็เลยทรงบ่ค่อยอยากงามปานใด ทรงบ่อยากแตกกอดีเท่าที่ควร เฮาก็เลยสิมาเฮ็ดให้เขาแตกกอ เพราะมันก็ใกล้เวลาแล้วนี่ เพราะว่าตามธรรมดาเฮานี่ส่งให้ลูกค้าก็ต้อง 2 เดือนกว่าๆ ก็สิแป 3 เดือน มันก็สิโอเค ถึงเวลาส่งมันก็จะแข็งแรง แต่เบิ่งต้นเขาก็ยังบ่ทันได้แตกกอดีเท่าที่ควร เบิ่งมันไปแค่สองแค่สามอยู่นี่ ก็มี ก็เพราะว่าแต่มันก็กำลังสิงาม กำลังสมบูรณ์
ต้นใหญ่ดีอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้แตกกอเต็มที่เนาะ
แม่นแม่นแม่น บ่ได้แตกกอเต็มที่เลย คือเฮาสิเฮ็ด เฮาสิมา ขั้นแรกคือว่าเฮาต้องมาพรวนดินให้เขาก่อนนี่ พรวนดินจักหน่อยเนี่ย พรวน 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 พรวนดินให้เบิดซะก่อนเนี่ย พรวน พรวนแล้วหม่องใดมีหญ้ามียุงที่เฮาก็เก็บออก เพื่อให้เขาได้กินอาหารได้เต็มที่ ให้ได้สมบูรณ์เต็มที่
พรวนดินเพื่อที่สิให้เขามีดินร่วนซุยเนาะ
แม่นแม่น
รากเขาสิได้หากินได้ง่าย
ได้ง่าย ดินเขาสิแน่น ลางเทื่อดินแน่น ดินหยังก็หากินยาก ยามเฮาหดน้ำสิเข่งมันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าดินแน่นปั๊บ เฮาหดน้ำ ถึงเฮาหดหลายปานใดก็อย่า มันก็สิบ่ค่อยซึม มันก็สิไหล มันก็สิล้นออกทางข้างทางหยังเลย มันสิบ่ได้ซึมลงฮอดฮาก มันบ่คืออยู่พื้นดิน เพราะว่าแต่คันดินร่วนซุยเฮาหดจั่งซี้ปั๊บ มันก็สิซึมลงไปฮอดรากได้ง่าย แต่คันเฮาเฮ็ดให้ดินแน่นนี่ คือว่าเฮาหดไป ลางเทื่อก็ล้นออกซื่อๆ โดยที่มันบ่ซึมลงฮอดพื้น
ไหลร่วง
แม่น มันไหลร่วง
บ่ซึม บ่ไหลซึม
แม่น แม่น หอมแปลงนี่มันสิเป็นต้นพันธุ์สีขาวนี่ ต้นพันธุ์สีขาว ที่ลำต้นเขาสิใหญ่ ใหญ่ แล้วก็การแตกกอนี่มันอาจสิช้ากว่าสีแดง เพราะว่ามันลำต้นเขาใหญ่ตัวเนี้ย สมบูรณ์ดี ต้องค่อยเฮ็ดค่อยทำไปใจเย็นๆ
ต้นพันธุ์สีขาว ของเฮามีจักสายพันธุ์จ้าอยู่สวนหอมของเฮานี่
สองสายพันธุ์ แต่ก็คือแต่ก่อนก็คือต้นตำรับอีหลีแท้ๆเริ่มต้นที่นั่นแท้ๆก็คือสี แดง สีแดงนี่สิมาแฮงคนปลูกหลาย แต่ก่อนน่ะได้สีขาวสิหายาก บัดนี้ก็ ช่วงต่อไปก็คือมีแต่คนผู้ใดถามหาก็มีแต่สีขาวสีขาวเฮาก็เลยสวนเฮาก็เลยสิ เน้นสีขาวเป็นเกณฑ์ ช่วงนี้สีขาวก็เลยต้องปลูกหลายกว่าสีแดง
ช่วงนี้สีขาวกำลัง fever เนาะ
แม่นแม่น ขาวจั่งซี้
สีขาวนี่เป็นต้นพันธุ์ที่หายากแม่นบ่
แม่นแม่น ต้นพันธุ์ที่หายากแต่ก็เริ่มนั่นแล้วล่ะคนก็เริ่มปลูกหลายแล้ว ผู้ใดพอผู้ใดสั่งมาก็มีอยากได้แต่สีขาว
สีขาวนี่ต้นเขาสิคือหอมแบ่งเบิดซุอย่างเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นคือว่าเขาสิบ่ออกแดง แต่คันมันสีแดงนี่มันก็บ่แม่นว่าแดงอีหลีดอกมันก็สิออกสีชมพูเรื่อยๆล่ะหัวมันน่ะแต่คันมันเขาแก่จัดก็ออกแดง สีแดงแฮง สีแดงหลายแน่ แต่ก็บ่ลงหัวคือกันคุณสมบัติของเขาน่ะหอมบัวเลยนี่
ลำ
สิบ่เป็นหัวสิบ่ลงหัวสิบ่ได้ตากหัวแห้งคืออันหอม แบ่งหอม แยก
ปลูกเทื่อเดียวแล้วเลยแม่นบ่
แม่น แต่กันแม่นเฮาปลูกไว้โดนๆน่ะถ้าสมมุติว่าเขาแตกกอหลายแล้วเนี่ยถ้าเฮาบ่แยกปลูกต้นเขาก็จะ ทีลงไปเรื่อยจะน้อยลงไปเรื่อยจะแลบ เขาก็ต้องคันมันได้3 เดือนขึ้นไปแล้วก็เขาต้อง แยกกอปลูกละเขาต้องหาหม้องปลูกหม้องหยังขยายคันบ่ได้ก็ต้องจำหน่าย
กันนั้นก็ต้องลกไปกินถอนไปกิน
แม่น เฮาก่อนเฮาคือ สิบ่แนะนำให้ตัดใบกินยามเอาไปกินสมมุติว่าผู้ใดปลูกไว้กับบ้านกับหยังคือกันคนลางคนก็มักง่ายก็ตัด คันตัดจั่งซั้นมันก็ได้อยู่ดอกแต่หั้นคือจังหวะเขาแตกยอดมาใหม่เขาสิแตกกอพร้อมเขาสิแตกแยกต้นใหม่อีกต่างหาก มันสิถี่ไปเรื่อยความหมายมันสิฝอย ต้นเขาก็สิบ่แข็งแรงคันมันฝอยนะ
มันสิลีบ
แม่นถ้าสมมุติว่าผู้เอาไปเฮ็ดกินเนี่ยเขาก็ถอนเลยต้นหนึ่งก็ถอนไปเลยนี่ เนี่ยมันเขาก็ดึงออกจากต้นหนึ่งแล้วก็เหน็บไปคือเอาจากต้นหนึ่งก็ได้ความหมาย ก็คือบ่ต้องยากอะไรที่เหลือเอาไปกินปลูกไว้ต้นหนึ่งแทนหม้องเก่าน่ะ ส่งดินดีๆแล้วก็ปลูก คือบ่แนะนำให้ว่าตัดว่าอยากกินได้ตัดเอาใบให้เหลือแต่ตอไว้นี่มันก็ได้อยู่ดอกข้างได้แต่ ต้นเขาก็จะน้อยจะถี่ไปเรื่อยจะแลบไปเรื่อย
เราต้องถอนเบิดก่อนเนาะเว้าอยู่นี่เนาะ
แม่นถอนเบิดกอ เราถอนเบิดกอนี่ปั๊บเดี๋ยวเขาก็งามเขาก็แยกต้นนึงส่งดินดีๆปั๊บก็ปลูกไว้หม้องเก่าเลย บ่เป็นหยังก็ได้ดีคือเก่าก็ยามก็เขาก็สิแตกกอมาคือเก่าคันมันนั่นน่ะ คืออันนี้เขาก็สิ พรวนดินถอนหญ้าให้เขา คันแม่นเฮาสิเฮ็ดให้เขาแตกกอนี่ เพราะว่าช่วงนี้มันก็คือเริ่มฤดูการปลูกแล้วเนาะ มันก็สิงามไว สมบูรณ์ไว บัดเฮาก็สิเฮ็ดให้เขาแตกกอดี คือว่าเฮาสิพรวนดินให้เขา มีหญ้ามียูเฮาก็หลกออก บัดนี้เฮาก็สิเอาปุ๋ยคอกมากลบหน้าบัดทีนี้ คือสิเอา
สวนเฮานี่สิเน้นปุ๋ยคอกเนาะ
แม่น เพราะว่าเฮาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮามีงัวมีควาย เฮาก็ใช้ประโยชน์จากจุดนั้นล่ะ ผู้ใดมีไก่ มีเป็ด หรือมีหมู มีหยังก็สามารถใช้ของเขาได้ ใช้ขี้ใช้หยังของเขาได้ ขี้งัว ขี้ควาย ขี้หมู ขี้เป็ด ขี้ไก่ได้เบิด เพราะแต่ว่าแต่คันพวกขี้ไก่ ขี้หมูนี่ เฮาก็ต้องเบิ่งว่าความเค็มของเขาล่ะเป็นเกณฑ์ คันเฮาใส่หลายๆ ก็หอมเฮามันก็อยากเปื่อย เอาเปื่อยเอาหยังก็บ่อยากดี อันนี้ก็คือปุ๋ยคอกของเฮานี่ เฮาสิใส่ต่อไป คือเฮาก็แม่นเฮาพรวนดินแล้วเบิด ต่อไปเฮาก็เอาปุ๋ยคอกให้มา ปุ๋ยคอกตัวนี้มันก็เป็นปุ๋ยคอกเก่าแล้วนี่ เป็นเฮาหมักไว้ เฮาได้โดนแล้วนี่ มันเกิดเป็นปีแล้วนี่ คือว่าแห้งเต็มที่แล้วนี่
แห้งดีแล้วก็ผ่านการหมักมาแล้วเนาะ
แม่น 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 คือความหมายก็ที่หมักก็บ่แม่นมีหยังหลาย ก็คือหนึ่งก็บ่ให้เขาเกิดเชื้อรา แล้วก็การหมักบ่ให้เกิดเชื้อรา แล้วก็คือพวกในหญ้าในยู ลางเทื่อคันเฮาเอามาใส่เลยสิปั๊บ ในหญ้าเขาก็บ่ได้ตาย บ่ได้หยัง ก็มันก็สิเฮ็ดให้เกิดนำหอม นำหยังเฮาได้คือกัน เฮาหมัก การหมักก็บ่มีหยังหลายดอก ก็มีแต่เฮาเอามาทำกองไว้ แล้วก็หาผ้าใบหาหยังคลุมปกไว้
คันเฮาบ่หมักนี่ มันสิเฮ็ดให้
เกิดความร้อน
เกิดความร้อน เกิดเชื้อราเนาะ
เกิดความร้อน เกิดเชื้อรา อันนี้ก็คือมันแห้งเต็มที่แล้ว จนหญ้าเกิดผลละแน่ คือว่าเฮาจะเฮ็ดมันก็ดีละ มันก็คือว่าหมักได้เต็มที่แล้ว ก็มาใส่เลย ใส่เหงาเนี่ย
ใส่ปกลงไปเลย บ่ เฮาพรวนดินแล้วแล้ว ตอนใส่นี่เฮาใส่หลายปานใดจ้ะนี่
เฮาเบิ่งเอาความเป็นไปได้ก็คือประมาณกระบวยหนึ่งของเฮานี่ล่ะ แต่เฮาเบิ่งกันเฮานี่เต็มที่ก็ส่ำระยะนี่ก็พอแล้ว กระบวยหนึ่ง มีตักถ้วย ถ้วยหนึ่งละไป ผู้ใดมีถ้วยคือใส่แบบ บ่ใส่แบบนี้ก็ใส่ถ้วยกัน มันถ้วยหนึ่งนี่ล่ะ ก็ใส่ปกไปเลยนี่ เพราะว่าเฮาพรวนดินไปแล้ว
จ้ะ พรวนดินไปแล้วติ
เออ มันก็สิไหลลงไปในช่องในหยัง ดินเฮาก็สิบ่ได้แน่นได้หยัง ก็คือหอมแปลงนี่คันมันเฮาใส่จังซี่แล้วก็ประมาณ 2 เดือนครึ่งนี่อีก ไล่มาอีกนี่ประมาณ 20 มื้อนี่ก็คือแตกกอเต็มที่ เฮาก็สามารถส่งได้ถอนได้เลยนี่ เฮ็ดเป็นต้นพันธุ์ได้เลย
แต่ว่าต้นพันธุ์ของเรานี่มีขายตลอดทั้งปีเนาะ มันจั่งใดจ้ะ
แม่นต้นพันธุ์ของเรามีตลอดทั้งปีเฮาก็ปลูกหน้าแล้งเฮาก็ปลูก เพราะว่าเฮาปลูกตลอดทั้งปีละไปบ่ง่ายโลดเพราะว่าเฮาปลูกใส่เข่ง แต่หน้านี้นี่เฮาปลูกลงดินก็ดีคือกันนี่คันมันผู้ ขยันเนี่ยเฮาก็เอาลงดินเลยก็ได้นี่เฮาบ่ต้องลงทุนหยังหลายบ่ได้ซื้อเข่งซื้อหยังหลายก็ ลงแปลงก่อนลงแปลงดิน พอได้เป็นต้นพันธุ์ แต่พอได้ต้นพันธุ์แล้วมันถึงหน้า ฝนหน้าหยังมาปั๊บเฮาก็จังขยับขยายเอามาปลูกให้เข่งแต่คันแม่นผู้ใดมีพื้นที่ที่มันสูงๆน้ำบ่ขังบ่หยังก็สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีคือกันนั่น แต่มันก็รักษายากแน่เรื่องหญ้าล่ะ เพราะว่าปลูกใส่เข่งถึงว่าบ่มีหญ้าเลยมันก็บ่แม่นมันก็มีหญ้าคือกันเข่งก็ได้ขนาดนั่นน่ะเพราะมันกำลังเทื่อก็มานำดินนำหยังคือกัน
มานำดินแล้วก็มานำปุ๋ยคอกเราพร้อม
แม่นแม่น ก็คือบ่ได้พูดได้ว่าโอ้ปลูกใส่เข่งว่าบ่มีหญ้าบ่แม่นก็มีคือกันแต่หันมาเปรียบเทียบใส่กับปลูกใส่ดินแล้วนี่ใส่ลงแปลงดินแล้วนี่อยู่แปลงดินมันก็สิหลายกว่าสิรักษายากกว่า
อ๋อ
ก็คือก็บ่มีหยังอันนี้ก็คือว่าเฮาก็เน้นปุ๋ยคอกนี่ล่ะไปเป็นเกณฑ์
ข้อแตกต่างติ
ใส่ หอมบัวเลยนี่มันสิชอบปุ๋ยคอก ก็ใส่ปุ๋ยคอก ต่อไปคันแม่นเฮาถอน เฮาก็บ่ต้องไปเติมอีกในรอบนี้เพราะว่าเฮาใส่แล้วนี่ ใส่ซ้ำเฮาใส่รอบสุดท้ายแล้วนี่หอมอันปุ๋ยคอกเฮานี่ นั่นเขาเอิ้นว่าใส่ก้อนเก็บนี่ ปุ๋ยคอกนี่ ใส่ก้อนถอน ก็คืออีกประมาณ20กว่ามื้อก็คือสามารถถอนได้เลยถอนเป็นต้นพันธุ์ได้เลย แต่พื้นที่เฮาถอนออกปั๊บ เฮาก็ ปล่อยเขาตากแดดไว้จัก 2-3 มื้อปั๊บเฮาก็มา พลิกหน้าดินส่ง พรวนขึ้นมา แล้วก็ ตากแดดไว้อีกจัก 2-3 มื้อปั๊บแล้วก็จังมาผสมส่งใหม่แล้วก็คือพร้อมปลูกต่อไปได้เลย เฮานี่ปลูกไว้หลายแปลงเฮาปลูกใส่แปลงดินก็มีคือกันซุมอยู่แปลงดินก็มี เพราะว่าเฮาสิปลูกเฮาสิบ่ปลูกพร้อมกันแต่ละแปลงซุมที่เฮาถอนส่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็มีอีก แต่แปลงนี้มันก็บ่ได้พอส่งเนาะเฮาก็แค่เฮามาถ่ายทำแปลงนี้ให้เบิ่งก่อน แล้วซุมที่ว่าพร้อมส่งที่มันก็มีคือกันเฮาเฮ็ดไว้หลายแปลง
เพราะว่าเราปลูกหลายแบบเนาะเราปลูกให้เบิ่ง
แม่น ลงแปลงดิน
ลงแปลงดินก็มี
ก็มีคือกันเพราะว่า
จ้ะ
ก็มีคลิปเก่าๆที่ว่าเฮาปลูกในแปลงดินอิหยังให้เบิ่ง เพราะว่าเฮาก็ยกโคกยกต้นคูขึ้นสูงๆมันก็ บ่มีปัญหาปลูกสามารถปลูกได้คือกันก็งามคือกัน
ลงแปลงดินก็งามคือกันจ้ะแต่ว่าช่วงหน้าฝนก็คือย้านตั้งแต่น้ำท่วมขังน้ำท่วมเท่านั้นจ้ะ
แม่น
แต่ว่าหน้านี้นี่เป็นหน้าแล้งเนาะเราก็ปลูกได้ทุกแบบแล้วแต่เราถนัดจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งจ้าว่าเฮาใส่ปุ๋ยคอกแล้ว เขาสิงามดีส่ำใดจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอุทัย พรมแสนปังนี่เด้อจ้า คลิปนี้ก็สิลาไปก่อน สวัสดีจ้า